แล้วผมก็ใส่บาตรแล้วผมก็ใช้จิตดูเห็นแม่สี ท่านพ่อพระอินทร์ท่านแม่พระอินทร์อยู่ข้างๆนั้นครับ ใช่ครับ
วันนั้นพระพุทธเจ้าท่านมาบิณฑบาตบ้านหนู วันนั้นหนูทานข้าวเสร็จแล้วไม่มีอะไรเหลือหนูเห็นพระพุทธเจ้าท่านยืนรอ แล้วพอดีหนูหันไปที่ ตู้กับข้าวเห็นของกินมากมายหนูก็เลยเอาใส่ให้พระพุทธเจ้าท่าน และ ป้าของหนูเห็นพระพุทธเจ้าก็คิดว่าจะใส่ด้วยพอป้าหนูเดินได้สองก้าวก็ไม่เห็นแล้วค่ะ
ไปจารุ เล่าไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
เตะภูเขากับหลวงปู่
เออดีดี
ปานค่ะ วันนั้นไพลินบอกว่าใครเตะได้ ดีที่สุดจะ ให้รางวัลและหนูเตะหนู บอกว่าฉันจะเตะให้ดู และหนูเตะหนูไปเตะใส่ลูกหินก้อนเบ้อเริ่มเลยค่ะ เท้าพองเลย
บัญชาเตะได้ไหมภูเขากับลูกเจ้า
อัน <laughs> ผมก็ไปเตะภูเขากับพวกจารุณี พอประมาณ3 วันก็เตะภูเขาได้ครับ ไพลินไปเตะใส่โขดหิน หน้าแข้ง ช้ำเลยครับ
แล้วบัญชาล่ะ บัญชาเตะอะไร
เตะ หลวงปู่บอกว่าแกนี้ดีกว่าเพื่อนข้าจะสร้าง ภูเขาที่มันเป็นทรายแต่มันแข็งให้เจ้าครับเลยเตะทรายไม่เจ็บครับ
เสร็จไหม
สำเร็จครับ
เล่าทั้งหมดเลยเป็น
ใบไม้ให้เป็นตะขาบ ผมก็ไปเรียนกับหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่า ไปเด็ดเอา ใบไม้มา สักกำหนึ่งสิ แล้วหลวงปู่ก็มาเอามา หลวงปู่ก็ใช้จิตเพ่ง แล้วพอได้สักครู่ก็เป็นตัวตะขาบ เดิน ยั่วเยี้ยอยู่ข้างหน้าค่ะแล้วหลวงปู่ว่าหลวงปู่จะทำให้มันเป็นใบไม้อย่างเดิม ผม ก็ดูพอได้สักครู่ ตะขาบ ที่ยั่วเยี้ยกลายเป็นใบไม้อย่างเดิมผมลองทำ เป็นไม่ทำไม่ได้ครับ ปู่ปานท่านได้ เสกสุนัขที่ดุดุมา กำลังฝึก สะกดจิตอยู่หลวงปู่ว่าลองสะกดจิตสุนัขตัวนี้สิว่าเจ้าจะทำได้ไหมแล้วพอมันวิ่งเข้ามาผมก็ว่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะมันก็วิ่งมาผมก็ใช้จิตบอกว่า อย่าทำฉันเลยฉันก็เจ็บเหมือนแกนะสิถ้าฉันเตะแกดูมากแกจะเจ็บไหมแล้วมันก็ตอบว่าก็เจ็บสิวะงั้นกูไม่ทำมึงแล้วค่ะ
วันนั้นหลวงปู่ปานกับหลวงปู่ฤาษี ไปบ้านของหนู ตอนนั้นหลวงปู่ฤาษีกับหลวงปู่ปานกลับไปก่อนแล้วแต่ลืมไม้เท้าไว้ทั้งสองท่านหนูกับนายบัญชาเอามาเป็นมีดดาบและเอามาหัก ของหลวงปู่ฤาษีหักหนูก็ว่า หนูเป็นคนถือของหลวงปู่ฤาษีเอานี่ยายไหนค่ะและหนูว่า หนูไป หากาว มาติดพอหลวงปู่มากลับมาว่า ไม้เท้าข้าอยู่หรือเปล่า หนูก็บอกว่าอยู่ค่ะพอหลวงปู่ท้าไปเดี๋ยวก็หลงบอกว่าใครทำไม้เท้าข้าหักว่าเดี๋ยวโดน บาทาแน่เลย
ค่ะ ค่ะไม่หลวงปู่ บอกว่าหลวงปู่ไปที่บ้านบ่อยไหมก็เล่าไปหลวงปู่ไปสอนอะไรมั่ง
หลวงปู่ปานได้ไปเที่ยวบ้านผม บ่อยๆเพราะ ว่า จะไปดูพฤติกรรมของพวกผมว่าสนไหม แล้วก็ดูว่าพวกแม่ๆพ่อๆจะเชื่อกันไหมครับ 2-3 วันหลวงปู่ปานจะมาทีหนึ่งครับ
ถ้าใครไม่เชื่อเป็นยังไง
ถ้าใครไม่เชื่อก็โดนไปทีหนึ่งครับ โดนไม้ตะพดครับ